งานเข้านางเอกดาวรุ่ง ช่อง สาม โดนโยงเข้ากองถ่ายสายมีปัญหากับทีมงาน ก่อนหน้านี้มีประเด็นดราม่าเกี่ยวกับนางเอกมาสาย จนมีปัญหากับกองถ่ายงานนี้ชาวเน็ต ต่างพากันโยงชื่อนักแสดงมากมาย หนึ่งในนางเอกที่โดนโยงคือพีพีปุญญ์ปรีดีนางเอก ดาวรุ่งแห่งตึกมาลีนนท์ล่าสุดพีพีได้ออกมางานอีเวนต์และได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ว่า หนูไม่รู้เรื่องเลย หนูไม่เคยไปสายนะครับ ทุกคนหนูขอแก้ข่าวตรงนี้เลย ด้วยความที่ว่าชื่อละครที่เราเล่นชื่อเรื่อง สายไหมมันเลย เป็นมุกที่เราเล่นกันว่าสายไหมสายไหม มันจะมีบางช่วงที่เราแต่งหน้าแล้วรอหน้าเวท ถ้าใครเสร็จก่อนก็ไปก่อนตาม breakdown หนูไม่สายนะ อย่าเข้าใจผิดนะ ทุกคน หนูก็เพิ่งรู้เลยว่ามันมีดราม่า ตัวหนูเองไม่ซีเรียสหนูรู้ตัวดีว่าทำอะไรอยู่ หนูมีวินัยในตัวเองทำหน้าที่ให้ดีที่สุด คนไม่เข้าใจ แต่ถ้าคนนอกก็อาจจะเข้าใจ ผิดได้ ก็เข้าใจว่ามีความคิดที่หลายมุมมอง เราไม่มีทางตกหกตัวเองได้วันนี้ หนูซื่อสัตย์พรุ่งนี้ก็ซื่อสัตย์เราโกหกตัวเองไม่ได้